ชีวิตของคุณหลังจากตัดจบทุกเรื่องประสาทแดก ชีวิตคุณหลังจากตัดจบทุกเรื่องประสาทแดกชีวิตคุณเป็นเช่นไร ชีวิตคุณเป็นเช่นไรใครที่ได้มาเจอพลังงานนี้ ใครที่ได้มาเจอพลังงานนี้ขอดูพลังงานและตัวตนขอดูพลังงานและตัวตน ขอดูพลังงานและตัวตนค่ะ สี่ถ้วยพลังงาน Devil อัศวินดาบคุณตัดจบเรื่องปสดไปจริงๆไพ่ Lover โดยเฉพาะกับความรักความสัมพันธ์ Devil Lover พลังงานหลัก คุณอาจจะพัวพันกับความรักที่มันค่อนข้าง toxic ความรักที่ค่อนข้างเป็นพิษความรักที่ ไม่ใช่ความรักที่ดีต่อใจเลยเป็นความรักที่ทำให้คุณปสดมากๆดังนั้นแน่นอนพลังงานนี้อัศวินดาบลุกขึ้นมาแปลว่าพลังงานนี้คุณได้ตัดจบเรียบร้อยแล้วกับความรักในทำนองนี้กับความรักในลักษณะนี้และกลับมาอยู่กับตัวเองไพ่สี่ถ้วย คนที่กลับมาอยู่กับตัวเองอยู่อย่างสงบและมีโอกาสในความรักมากมายเลยที่กำลังเข้ามาหาคุณในตอนนี้คุณกำลังใช้ความคิดใช้เหตุใช้ผลตรรกะในการที่จะเลือกความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เพราะครั้งหนึ่งคุณเคยไปอยู่ในความรักที่มันวุ่นวายไพ่แปดดาบมันวุ่นวายเกินไปมันดูดกลืนพลังงานคุณเกินไปมันไม่ได้ดีต่อใจมันมิได้นำพาดังนั้นความรักครั้งใหม่ของพลังงานหลักนี้คุณต้องคิดไตร่ตรองรอบคอบมากๆในการที่จะเลือกความรักครั้งใหม่แต่ไม่ใช่ว่าคุณปิดกั้นหรือคุณกลัวใดๆพลังงานนี้คุณพร้อมเปิดรับมากๆพลังงานนี้คุณเปิดใจมากๆแต่คุณต้องดูแล้วดูอีกคุณต้องเลือกแล้วเลือกอีกเพื่อที่คุณจะไม่ได้เลือกผิดอีกนั่นเองมาดูกันว่าหลังจากคุณตัดจบ เรื่องปสด เรื่องปสด ชีวิตคุณเป็นเช่นไรหลังจากตัดจบเรื่องปสด ชีวิตคุณไพ่หกไม้กระโดดออกมาเลยหลังจากนี้คุณจะค่อนข้างประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมากๆเมื่อคุณเอาพลังงานการโฟกัสเรื่อง toxic เรื่องดราม่าเรื่องเป็นพิษไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามคุณตัดมันออกจากชีวิตทั้งหมดคุณจะรุ่งพุ่งแรงในเรื่องของการงาน คุณจะมีชื่อเสียงเด่นดังโดดเด่นโดยเฉพาะใครที่อยู่ผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์คุณจะเป็นที่รู้จักของสาธารณะคุณจะเป็นที่รู้จักของโลกออนไลน์คุณจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จด้วยความรู้ความสามารถของตนเองไพ่หกไม้ พลังงานนี้บางคนเป็นพลังงานของคนที่ โดดเด่นอยู่แล้วมีชื่อเสียงเด่นดังอยู่ในโลกออนไลน์อยู่ในโลกโซเชียลอยู่แล้วมี FC มีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะค่อนข้างมาก ชีวิตคุณหลังจากนี้ ว้าว ราชาดาบยืนอยู่ในอำนาจของตัวเอง ยืนอยู่ใน power ของตัวเอง คุณจะค่อนข้างมีความฉลาดเฉลียวมากๆ ในการมองผู้คน คุณจะค่อนข้างสายตาเฉียบแหลมมากๆ คุณจะสามารถตัดสินทุกอย่างได้ด้วยความยุติธรรมเที่ยงตรงและเที่ยงธรรม คุณจะยืนอยู่ในอำนาจของตัวเองอย่างสูงสุดในการเลือกหรือไม่เลือกสิ่งใด มีพลังงานของตาเหี่ยวแปลว่า เป็นตาที่มีปัญญา เป็นตาที่ฉลาดหลักแหลม เป็นตาที่มองการไกล เป็นตาที่ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไร คุณจะไม่เลือกผิดอีกแล้วหลังจากนี้พลังงานนี้ พลังงานแบบ power มากๆ สี่ไม้ชีวิตคุณจะมั่นคง หลังจากคุณตัดเรื่องดราม่า toxic ปสดออกจากชีวิตคุณ ชีวิตคุณจะมั่นคงมากๆไพ่สี่ไม้ยืนหยัดอยู่บนความมั่นคง มีรากฐานแห่งชีวิตและจิตใจที่มั่นคงและชีวิตภายนอกก็จะมั่นคงรวมทั้งความรักด้วย คุณจะเจอความรักที่ค่อนข้างมั่นคง เป็นความรักที่ถูกต้องดีงาม ราชาดาบและสี่ไม้คุณจะได้เจอคู่ที่ดีคู่ที่ใช่ อัศวินถ้วย คุณจะยังเป็นคนอ่อนโยนเหมือนเดิม พลังงานนี้ไม่ว่า คุณจะเจออะไรมา อัศวินถ้วยแปลว่าคนที่ยังมีจิตใจละเอียด จิตละเอียด จิตอ่อนจิตเมตตา ไม่ใช่จิตอ่อนแต่ รู้จักป้องกันตัว ให้อัศวินถ้วยนี้ ไม่ใช่คนที่ใจดีมีเมตตาจนเกินไป มีแมงป่องแปลว่าเป็นคนที่รู้จักปกป้องตัวเอง รู้จัก save ตัวเอง แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการป้องกันตัวเอง มีหนามบ้าง มีหนามเหมือนกุหลาบ ย่อมมีหนามพลังงานเพศหญิง เป็นการเปรียบเปย ไม่ว่าคุณจะสวยแค่ไหนน่ารักแค่ไหนอ่อนโยนเมตตาใจดีแค่ไหน แต่คุณต้องรู้จักปกป้องตัวเอง ปกป้องพลังงาน ไม่ใช่อนุญาตให้ใครก็ได้ เข้ามาในสนามพลังงานของคุณและทำให้บ้านของคุณรกและสกปรก ไพ่อัศวินเหรียญการเงิน หลังจากที่คุณตัดเรื่องปสดออกไป การเงินคุณจะมั่นคงมากๆ และชีวิตของคุณจะสวยงามมากๆ ว่าง่ายๆว่าสวยและรวยมาก ต่อให้คุณโสด คุณก็โสดแบบอยู่บนคานทองนิเวศ ไม่โสดแบบเรียกร้องโหยหาความรักโดยเฉพาะความรักที่เป็นพิษ ความรักที่ toxic อีกต่อไป ราชินีถ้วยคุณจะได้รับความรัก และบอกแล้วว่ายังไงความอ่อนโยน ความแบบเมตตาของคุณก็ยังอยู่ แต่คุณจะรู้จักปกป้องตัวเอง คุณจะรู้จัก protect ตัวเอง คุณจะรู้จัก มีหนามในการปกป้องตัวเองอะไม่ได้อนุญาตให้ใครก็ได้เข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเพราะว่าพลังงานคุณมันเด่นว่าคุณอะปสดในเรื่องของความรักไม่ได้ปสดในเรื่องอื่นเลย หลังจากคุณตัดจบไพ่ The Sun มายืนยันว่าต่อไปนี้ชีวิตคุณจะพบเจอแสงสว่างชีวิตคุณจะเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ชีวิตคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆและคุณก็จะไปอยู่ในที่ดีๆความรักก็แน่นอนว่าความรักนั้นเป็นความรักที่ดีงามเป็นความรักที่ส่งเสริมพลังงานของคุณเป็นความรักที่เป็นคู่บุญไพ่ The World ออกมาชีวิตคุณต่อจากนี้คุณจะ complete ในตัวเองมากๆสมบูรณ์ครบพร้อมมากๆเป็นโลก ให้กับตัวเองแล้วก็เป็นโลกที่สวยงามด้วยพลังงานนี้ความรักก็โดดเด่นว่าความรักในครั้งนี้จะเป็นความรักที่เติมเต็มคุณทำให้คุณเป็นโลกที่สมบูรณ์เป็นโลกที่สวยงามมากๆคุณจะเจอความรักที่เขาค่อนข้างแบบ ราชาถ้วยอะพลังงานราชาถ้วยคือแบบมีความเมตตามีความจิตใจดีมีความเป็นผู้ใหญ่มีความอบอุ่นมีความแบบอบอุ้มคุณคุณจะเจอคู่รักที่เป็นคู่อุปถัมภ์คู่บุญคู่อุปถัมภ์บอกเลยพลังงานนี้คุณจะเจอคู่รักที่เขาแบบพร้อมจะอบอุ้มคุณพร้อมจะเข้าใจและไม่ตัดสินสิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณเจอพระราชาถ้วยคุณจะเจอความรักแบบพ่อพลังงานนี้นะหลังจากคุณตัดจบความรักที่แบบปสดออกไปคุณจะเจอความรักแบบพ่อพ่อก็คืออบอุ่น อบอุ้มเมตตาไม่ตัดสิน ชีวิตคุณต่อจากนี้ เนี่ย The Magician ชีวิตคุณต่อจากนี้ คุณจะมีสายตาที่ฉลาดมากๆคุณจะมีสายตาที่แบบ เห็นสายตาของ The Magician ไหมเขาจะมีแสงอะแม้กระทั่งตาก็ยังมีแสงอะประมาณว่าตาของเขาจะสามารถสแกนสิ่งต่างๆได้จะมองเห็นทุกอย่างอย่างทะลุปรุโปร่งชีวิตคุณหลังจากนี้คุณใช้ชีวิตด้วยสติและปัญญาของตัวเองใช้ชีวิตด้วย sense สัญชาตญาณ intuition ของตัวเองและเชื่อใน sense สัญชาตญาณ intuition ของตัวเองให้มากๆเสียงเรียกภายในหรือจะเป็น higher power higher self ที่คุณหลอมรวมมันแล้วเขาไม่มีทางโกหกคุณเขาไม่มีทางพาคุณไปในทางที่ผิดแต่ถ้าคุณจะเลือกอะไรผิดนั่นเพราะคุณฟังเสียงคนอื่นมากกว่าเสียงตัวเองเสียงเรียกของภายในของตัวเอง intuition สัญชาตญาณของตัวเอง 10เหรียญความมั่นคง ชีวิตครอบครัวฐานะการเงินบอกเลยความรักก็เป็นความรักแบบทั้งคู่อุปถัมภ์คู่ทรัพย์ คู่โชค คู่หนุนดวง คู่หนุนนำเจอกันแล้วพลังงานเสริมกันทำให้รวยยิ่งขึ้น ไม่ว่าเขาจะรวยแค่ไหนคุณจะรวยแค่ไหนแต่คุณกับเขาจะเสริมกัน ชีวิตคุณจะยิ่งรวยยิ่งขึ้น เป็นความรักที่มั่นคงตั้งแต่รากฐานของจิตใจ การเงิน พลังงานและชีวิต ปังมากพลังงานนี้ใครยังเจอความรักปสดรีบตัดออกนะจ๊ะลูก เพราะว่าความรักเหล่านั้นมันถ่วงดุลคุณค่ะ9เหรียญเห็นไหมคะไพ่ของมหาราณีค่ะ ผู้ที่มีความสุข happy บนกองเงินกองทอง มีทุกสิ่งทุกอย่างสวยและรวยมาก ถ้าโสดก็โสดสวยและรวย แต่ไม่โสดแน่นอนค่ะ พลังงานนี้คู่เข้ามาแล้วค่ะ